เออพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวเห็นคนขาดเดี๋ยวผมขอเล่นด้วยคนได้ป่ะฮะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ไปแล้วครับเยี่ยมเลยเฮ้ย
เอาจริงวันนี้ที่ผมมาวันนี้คือผมมาตามหานักตะกร้อคนหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าเป็นนักตะกร้อที่เจ๋งมากๆคนไหนฮะ
พี่ดำเลย
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแชมป์ถึงกับเวอร์ไปเลยครับเมื่อเจอกับพี่เสือดำใจเกินร้อยนะครับนักเตะตะกร้อขาเหล็กที่เตะตะกร้อด้วยขาข้างเดียวครับแถมมีดีกรีไม่ธรรมดากวาดรางวัลมาแล้วทั่วประเทศครับใครเห็นก็เป็นต้องงงเลยครับกับคนที่มีขาปกติเพียงข้างเดียวส่วนอีกข้างใส่ขาเทียมแม่เราจะเตะตะกร้อได้ยังไง
โอ้โหมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ ดีกว่าดอนเนี้ย
ปกติเนี่ยพี่ดำจะเล่นตำแหน่งไหนฮะ
เล่นตำแหน่งแบ็คครับตัวสืบครับ
โอ้โหตำแหน่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องแม่น
ใช่ฮะ
เวลาเสิร์ฟเนี่ยต้องแม่นเหมือนจับวาง
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอทำ challenge กับพี่ได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา ตะกร้านะครับผมมาตั้งกับฝั่งตรงข้ามของพี่
ครับ ครับ
แล้วพี่เนี่ยต้องเสิร์ฟให้ลงตะกร้า
โอเคครับ
บททดสอบที่หนึ่งเสิร์ฟตะกร้อให้ลงตะกร้าครับ
พี่ดำพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วจัดมาเลยครับ
ต่อไปมาดูความแม่นบวกความแรงของลูกเตะกันบ้างครับนี่ครับพี่เสือดำต้องฟาดลูกตะกร้อให้โดนขวดครับแต่โจทย์นี้พี่เสือดำบอกว่าสบายมากบททดสอบที่สองฟาดตะกร้อให้โดนขวดน้ำ
พี่ดำพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
มาถ้าพร้อมแล้วจัดมาเลย ไอ้ ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ ฮับ ฮับไอ้
ขวดเมื่อสักครู่อาจจะใหญ่ไปครับพี่เสือดำเตะล้มได้ง่ายครับงั้นเราขอเปลี่ยนขนาดให้เล็กลงมาอีกมาดูกันครับว่าครั้งนี้จะเตะโดนหรือเปล่า
ฮับ ฮับ
แต่แม่ขวดน้ำหรือตะกร้อที่วางนิ่งๆอาจจะง่ายไปครับคราวนี้มาลองทดสอบด้วยเป้าเคลื่อนไหวกันบ้างด้วยการเตะตะกร้อลอดห่วงแต่ว่าห่วงของเราจะเคลื่อนที่ไปมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นให้กำลังใจพี่เสือดำไปพร้อมๆกันครับบททดสอบที่สามเตะตะกร้อลอดห่วงเคลื่อนที่
พี่ดำพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ได้ไป
บททดสอบนี้ครับอาจจะมีพลาดไปบ้างเพราะไม่ใช่ง่ายๆครับขนาดคนขาปกติเตะให้ลงนี่ก็ยังยากครับแต่พี่เสือดำแกก็เตะลงไปจนได้ครับแม่สุดยอดจริงๆครับพี่
มันเกิดขึ้นได้ยังไงที่พี่เนี่ยอยากไปเตะตะกร้อ
จุดเริ่มต้นเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฮะ
ครับ
ตอนนั้นเหยียบกับระเบิดเพื่อนเขาหวังดีนะพาไปนั่งดูเขาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อโดยยกยกพี่เสือดำเนี่ยขึ้นไปนั่งบนเสา
ฮะ ครับ
นั่งบนเสาก็นั่งนับตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มพี่เสือดำเลยคิดกันว่าหิวข้าวก็หิวกลับก็ไม่ได้ขาก็ไม่มีคิดไปว่าเดี๋ยวเถอะหลังจากทำขาเสร็จแล้วเราจะต้องทำการฝึกซ้อมให้เก่งแล้วจะมาล้มทีมทีมที่เราไปนั่งนับคะแนนให้เขาอยู่พอเพื่อนพาไปนั่งนับเราก็เลยมีแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าถ้าเราไม่หัดเล่นกีฬาอะไรเราก็ต้องนั่งนับกันตลอดชีวิตนี่ครับคือจุดผกผันที่เราหันมาเล่น
ครับ อ่า อ่า
ความสามารถในการเตะตะกร้อของพี่เสือดำครับการันตีด้วยรางวัลมากมายจากทั่วประเทศครับจากคนที่เตะไม่เป็นครับประสบอุบัติเหตุจนต้องเสียขาไปข้างหนึ่งก็ได้แต่นั่งมองคนอื่นเขาเล่นกันครับแม่แล้วก็ด้วยความที่อยากเล่นเหมือนคนอื่นๆเขาครับกำลังใจที่ฮึดสู้ขึ้นมาคิดว่ามีขาข้างเดียวก็ต้องเตะได้จึงพยายามฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วก็พัฒนาจนเก่งครับและที่สำคัญคือยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่กำลังท้อแท้อื้อหือผมและนับถือความสู้และความไม่ยอมแพ้ของพี่เสือดำเขาจริงๆ
เราชื่นชมนะเพราะว่าด้วยความมีคนใจรักเนาะเราชื่นชมว่าเออเขาเขาเขาอยากเล่นอ่ะแล้วเขามีพื้นฐานที่ดีเราเห็นแล้วเขามีพื้นฐานที่ดีเพียงแต่ว่าขาเขาเขาเสียไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เขาขยันซ้อมอะค่ะ ขยันซ้อมมาก หัวใจเขาคือคือตะกร้อ
สร้างแรงบันดาลใจให้ผม ว่า เออ เขาขาไม่ดีเขายังเล่นเลย
ก็ทำให้เรานะครับอยากเล่นกีฬานะครับ
ร่างร่างกายไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นเลยครับ ใจล้วนๆครับ
ก็ขออยากจะฝากไว้กับคนที่ท้อถอยกับชีวิตนะฮะหรือคนที่คิดว่าตัวเองไม่อยากจะสู้กับชีวิตก็หันมานะครับต่อสู้ชีวิตแล้วก็อยากให้คิดว่ากีฬาทุกชนิดไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอยู่ที่จิตใจถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่นทุกคนที่มีร่างกายครบสามสิบสองต้องทำให้ได้ให้ได้ดีกว่าผมอีกครับผม
ขอบคุณพี่เสือดำมากๆอ่ะเซอร์หน่อยเซอร์หน่อยเซอร์อ่ะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ